สวัสดีครับผม อาจารย์ที่แล้วนกเขาใหญ่ครับ วันนี้นำเข้าครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผม มาดูตัวตนครับ น้องเขยส่งมาให้จากพัทลุงครับผม ประมาณ หกตัวครับ น้องเขยส่งมา6ตัว มาดูเนื้อตัวกันครับ ตัวครับ นำเข้าจากพัทลุงครับผม สวยมากครับทุกคนก็สวย สวยสวยนกตัวนี้ อย่าเพิ่งฟูด้วยอย่าเพิ่งฟูนะอย่าเพิ่งฟูนะ ตัวนี้บอแต้มสวยอีกตัวครับ นกสายมาเลยครับผม อาจารย์ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ลำมั่ม ตัวนี้เป็นตัวเมียหัวแต้มโอ้โหสวยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้า ตัวครับ ตัวที่หกครับ สวยสวยสวย หกตัวครับผม สายต่อดินทั้งนั้นเลยครับมาเลย เรียบร้อยครับนิ่งๆเลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมอาจารย์ ใครสนใจก็สกิดมาได้ครับ สวยๆเลยครับ สนใจก็สกิดมาได้ครับผมสายมาเลต่อดินครับ ราคาเบาๆครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ใครเข้ามาคลิปมาดูคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆครับผม ต่อนกขอให้มันหมาน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ